ครับคุ้มค่านะครับ ดาวน์ก็น้อย ผ่อนก็น้อยนะครับเราได้ถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าทรง Raptor นะครับคันนี้นะครับเราเอาโคมเดิมของเรานะครับไปอัปเกรดเพิ่มในส่วนของลูกแก้วแบบโปรเจกต์ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับออฟโรดนะครับขอบ สิบแปด นะครับหน้าจอกลางของเราตัวนี้เหมือนแท็บเล็ตเอามาวางไว้เลยนะครับฝังไว้ที่หน้าจอนะครับ สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระประแดงนะครับ วันนี้อั๋นก็จะมารีวิว Next Gen สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูที่ราคาดีที่สุดของ Ford เราเลยนะครับ Next Gen XL Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนะครับ การที่เราจะได้กระบะ สี่ ประตูราคา แปดแสน เนี่ยมีน้อยมากๆในตลาดเลยนะครับ ตัวนี้อั๋นแนะนำนะครับ คุ้มค่านะครับ ดาวน์ก็น้อย ผ่อนก็น้อยนะครับ และแคมเปญอั๋นมีแคมเปญฟรีชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลย หรือออกรถเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้รถสี่ประตูไว้ใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมการตกแต่งของคันนี้กันนะครับ ตัวสีของ XL Plus นะครับ สี่ ประตูเราจะมี สี่ สีด้วยกัน สีน้ำเงินหล่อๆแบบคันนี้ สีดำ สีขาว แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ คันนี้นะครับเรามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้เราได้ถอดกระจังหน้าเดิมออกใส่กระจังหน้าทรง Raptor นะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร F O R D แบบสีน้ำเงิน ขอบตัวอักษรแบบสีขาวนะครับ ด้านบนมีไฟ แอล อี ดี นะครับที่เป็นไฟสีส้ม สาม จุดด้วยกัน กระจังหน้าของเราก็จะเป็นตะแกรงแบบรังผึ้งนะครับ ตัวนี้ลมก็จะเข้าที่ด้านหน้าได้ดีนะครับ แล้วก็กระจายออกที่แก้มด้านข้างของเรานะครับ บริเวณชายกันชนนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบสีน้ำเงินแบบคันนี้นะครับ ตัวรองเบ้านะครับ ตัวนี้เอาไว้รองรับนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ถ้าเราจะติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ ก็สามารถถอดแค่ตัวเบ้านี้นะครับ ก็ใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ด้านบนไฟเดิมๆของเรานะครับ ก็จะเป็นไฟไฮโดรเจนนะครับ หลอดก็จะเป็นหลอดไส้สีส้มนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโคมแบบ multi-reflector คันนี้นะครับ เราเอาโคมเดิมของเรานะครับ ไปอัปเกรดเพิ่มในส่วนของลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์ด้านในลูกแก้วนะครับ เราเลือกเป็นแบบสีแดงนะครับ ตัวนี้ครอบลูกแก้วทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime นะครับ ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ daytime ของเราเลี้ยวพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่แบบสีส้มนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่เราอัปเกรดนะครับ เอาไปทำให้นะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้ที่เราติดตั้งเพิ่มให้ ก็ทำให้ในส่วนของไฟหน้าของเราดูมีมิตินะครับ จากตัวรถนะครับ สี่ประตูตัวธรรมดาธรรมดานะครับ เราอัปเกรดกระจังหน้าไฟหน้าเนี่ยก็ดูเท่และดูหล่อขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อมากันเลยด้านข้างนะครับ ที่ทำให้รถของเราดูเท่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบหมุดขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวหมุดตัวนี้นะครับก็เป็นหมุดแบบยึดเจาะกับตัวคิ้วล้อไม่ได้เจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะครับ ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยครับ ด้านในก็จะยึดหมุดนะครับ ที่เป็นตัวเบ้าของเขานะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็ก ขอบ สิบหก มาให้นะครับ เราได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับออฟโรดนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับ ลายแม็กตัวนี้เป็นแม็กลายมาเวลนะครับ สีดำขีบสีเงินนะครับ สเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง all terrain นะครับเนี่ยครับ ดอกยางก็จะใหญ่กว่ายาง เอช ที เดิมๆนะครับ ก็สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวขรุขระนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็พื้นผิวเรียบก็วิ่งได้นะครับ รองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับ ล้อ สิบแปด ก็จะดูเต็มๆซุ้มหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะกับตัวรถเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะครับ แก้มด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แรงบิดเราให้มาดีมากๆ เหมาะกับการใช้ในการบรรทุกใช้ในการกิจการต่างๆนะครับ เพราะว่าแรงบิดของเราเนี่ยนะครับเรามีมาให้เยอะนะครับ ในการขับขี่นะครับ เกียร์ของเราก็เป็นเกียร์ตัวใหม่ด้วยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ในการเข้าเกียร์แต่ละเกียร์ของเรานะครับ ต่อเนื่อง smooth มากๆด้วยนะครับ จุดต่อมานะครับ กระจกมองข้างของเรานะครับ ก็จะเป็นสีดำล้วนมีไฟเลี้ยวมาให้ ตัวเลนกระจกของเราสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้า แต่พับเก็บยังเป็นพับมืออยู่นะครับสำหรับรุ่น XL Plus คิ้วกันสาดเราได้ติดตั้งให้ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ฟิล์มรอบคันอันติดเป็นฟิล์มแบบเกรดเซรามิกนะครับ ตัวนี้กันความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็รับประกันยาวนานให้ถึง สิบ ปีนะครับ ตัวนี้เบ้ามือจับนะครับ ก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ บันไดนะครับ ตัวนี้บันไดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็เต็มฝ่าเท้าเลยเวลาเราก้าวขึ้นหรือก้าวลงนะครับ รองรับนะครับ ในส่วนของอ่าฝ่าเท้าได้เต็มด้วยนะครับ คันนี้นะครับเราได้มีการอัปเกรดเพิ่มนะครับ ในส่วนของเบาะหนังนะครับเนี่ยครับจากเดิมๆเบาะตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อยู่นะครับ คันนี้ก็เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีแดงทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้าออโต้นะครับ รถฟอร์ดเรานะครับ ตัว Next Gen มีไฟหน้าออโต้ให้ทุกรุ่นเลยนะครับ เราใส่ใจให้มากๆนะครับ กุญแจของเราก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นแบบบิดสตาร์ทอยู่นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้แสดงค่าต่างๆของการขับขี่นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับ หน้าจอกลางของเราตัวนี้เหมือนแท็บเล็ตเอามาวางไว้เลยนะครับ ฝังไว้ที่หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้ด้วย รองรับระบบ Ford Pass นะครับ เช็คตำแหน่งของตัวรถได้นะครับ ป้องกัน การสูญหายของตัวรถได้นะครับ สามารถเช็คตำแหน่งได้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็เกียร์อย่างที่อันบอกไป หัวเกียร์ออกแบบแบบใหม่ของเรานะครับ ในการเข้าเกียร์ใช้งานได้ง่ายมากๆเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเนี่ย smooth มากๆ แล้วก็ในการการเข้าเกียร์นะครับ ในการที่รถจะดับเนี่ยก็เกิดขึ้นได้น้อยมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนอผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็กว้างขวางนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้ หก จุดนะครับ ตัวนี้คู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัย แล้วก็ เข็มขัดนิรภัยด้านหลังก็จะมีให้ สาม จุดด้วย รองรับ ไอโซฟิก ด้วยนะครับนี่ครับตัวด้านหลังของกระบะของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของขอบกระบะ liner เพื่อเราวางของนะครับพาดของเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวขอบกระบะของเรานะครับ จะเป็นริ้วรอยแต่อย่างใดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ กระบะของตัว Next Gen นะครับตัวใหม่ของเรานะครับฐานล้อของเราก็จะดูตัวโป่งซุ้มล้อเมื่อก่อนนะรถตัวโป่งเนี่ยก็จะใหญ่ๆเลยนั่งบนโป่งกันนะครับแต่ตอนนี้เราพัฒนาทำให้ตัวโป่งด้านข้างแคบนะครับเล็กลงนะครับเพื่อที่ว่าเราวางของหรือบรรทุกของจะได้พื้นที่ในการบรรทุกที่มากขึ้น เพราะเราขยายฐานล้อด้วยนะครับให้กว้างขึ้น ห้าสิบ มิลนะครับด้านท้ายก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับมีไม้บรรทัดนะครับตัวนี้นะครับเผื่อเอาไว้วัดของได้มีปากกาจับชิ้นงานเผื่อเอาไว้เลื่อยไม้เลื่อยของนะครับตัวนี้นะครับ ฝาปิดท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้โลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้แล้วก็คำว่า Ranger นะครับที่มันเป็นปั๊มเข้าไปนะครับสำหรับแผ่นเหล็กตัวด้านท้ายของเรา เดิมๆ XL Plus ของเรายังไม่มีกันชนท้ายคันนี้ได้ติดตั้งนะครับกันชนท้ายของ Outlander เป็นตัวแบบแขนโอบนะครับมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าคู่แบบสีแดงไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ของเรานะครับมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นยางมาให้เลยนะครับไม่มีชุด gift set ในการปะยางครับเป็นเปลี่ยนล้อได้เลยนะครับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางก็จะอยู่ภายในตรงบริเวณเบาะด้านหลังของเรานะครับครอบไฟท้ายนะครับที่เราติดตั้งให้ทั้งคู่ซ้ายและคู่ขวาเลยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันของเรานะครับจุ แปดสิบ ลิตรนะครับขับขี่นะครับได้ยาวๆเลยเติมเต็มถังนะครับวิ่งได้เกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับกระบะแคบอ่ากระบะสี่ประตูนะครับตัวนี้ที่ราคาดีที่สุดในตลาดนะครับถ้าลูกค้าอยากได้กระบะสี่ประตูนะครับและราคาไม่แรงนะครับราคาเพียง แปดแสนสองพัน บาทนะครับหรือตกแต่งแบบนี้นะครับแต่งเต็มรอบคันนะครับอันมีฟรีชุดแต่งให้รอบคันนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาหาอันได้เลยอันแนะนำการออกรถให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับที่อันมีเจ้าหน้าที่ช่วยให้เคสผ่านง่ายและตัวรถอันนำรถหล่อๆเท่ๆแบบคันนี้นะครับไปส่งให้ถึงที่บ้านได้เลยนะครับส่งให้ถึงที่ทุกที่ทั่วไทยได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าศูนย์บริการนะครับแต่ละที่นะครับยินดีดูแลลูกค้าให้นะครับสามารถเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวนะครับสี่ประตูนะครับที่ราคาดีที่สุดของเราแต่เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ